ระบบ Satun e-Market วันนี้จะมาสอนการสร้างสินค้าบริการในระบบค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่ขีดสามขีดค่ะ จากนั้นคลิกไปที่จัดการข้อมูลร้านค้าของท่านนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบหลังบ้านสำหรับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ กรอก username password ที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้นะคะค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบหลังบ้านเรียบร้อยอะค่ะ ให้ไปที่ขีดสามขีดมุมบนซ้ายมือนะคะ จากนั้นคลิกไปที่สินค้าของฉันนะคะ เมนูสินค้าของฉันค่ะ จากนั้นค่ะ กดบวกค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ ด้านล่าง เพื่อทำการสร้างสินค้านะคะค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการกรอกข้อมูลนะคะ สินค้าหรือบริการของเรานะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นภาพรีวิวสินค้านะคะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นการเพิ่มรูปภาพสินค้าค่ะ ค่ะ รูปภาพปกนะคะ รูปแบบภาพปกเนี่ยก็จะเป็นการแสดงข้อความบนภาพสินค้าของเรานะคะ คำแสดงบนรูปภาพปกค่ะชื่อสินค้าหรือบริการ รายละเอียดนะคะ หรือข้อมูลจำเพาะของสินค้าค่ะ แท็กค่ะ ปุ่มกดไปหน้ารายละเอียดค่ะ ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามาจะมาในส่วนของการเพิ่มรูปภาพสินค้าค่ะ โดยคลิกเข้าไปที่ปุ่มคำว่า Choose a File นะคะ จากนั้นเลือกรูปภาพที่เราต้องการค่ะขนาดรูปภาพปกนะคะของสินค้าเป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เราสามารถเลือกขนาดนะคะ เลือกการครอปของรูปภาพอะค่ะ ว่าจะเอารูปประมาณไหนนะคะ เมื่อเราได้รูปที่ต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะ คลิกไปที่คำว่า crop นะคะ ปุ่มสีเขียวด้านบนจากนั้นคลิกไปที่บันทึกด้านล่างค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้รูปภาพสินค้านะคะ รูปแรกมานะคะ ถัดมา จะเป็นรูปแบบภาพปกนะคะ ก็จะมีตัวเลือกในการแสดงรูปภาพปกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำแสดงรูปภาพปก เช่น New Sale Hot ลดราคานะคะ แล้วแต่เรา แต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าคำแนะนำเนี่ยยังไม่ถูกใจนะคะ สามารถคลิกไปที่คำว่าอื่นๆนะคะ แล้วก็ระบุ สามารถระบุ คำแสดงบนรูปภาพปกได้ค่ะ แต่ว่าไม่เกิน สิบห้า ตัวอักษรนะคะ เช่น ลดแรง ค่ะ แล้วก็เลือกรูปแบบภาพปกได้เลยค่ะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างรีวิวเนาะ ให้เห็นภาพค่ะ หรือจะเป็นคาดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่ด้านล่างนะคะ แถบอยู่ด้านล่าง อันนี้แถบคาดด้านข้างค่ะ สามารถเลือกรูปแบบตามความเหมาะสม หรือถ้าไม่อยากได้ รูปแบบไม่อยากให้แสดงนะคะ ก็คลิกไปที่คำว่า none นะคะ เป็นอันแรกก็จะไม่แสดงนะคะ ค่ะ ต่อมาเป็นชื่อสินค้าค่ะ ใส่ชื่อสินค้านะคะ รายละเอียดตรงนี้ค่ะ เป็นรายละเอียดของข้อมูลจำเพาะของสินค้าค่ะ เช่น ยี่ห้อประเภทสินค้า ส่วนประกอบ วันหมดอายุ ขนาดน้ำหนัก เป็นต้นนะคะ เป็นคุกกี้นะคะ คุกกี้โฮมเมด ทำสดใหม่ ทุกวัน ค่ะ วันที่ ผลิต สามสิบ วัน หมดอายุ ยี่สิบ เดือนเก้า หกหก ค่ะ น้ำหนัก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลจำเพาะของสินค้านะคะ แท็กค่ะ แท็กนี้จะช่วยในการให้ ลูกค้าค่ะหรือว่าผู้ซื้อมองเห็นสินค้าของเราได้ง่ายมากขึ้น มันก็จะเป็นการช่วยจัดหมวดหมู่สินค้าของเราในหน้าหลักของระบบค่ะค่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ โดยแท็กย่อยก็จะเป็นอาหารเครื่องดื่มอาหารฮาลาลเครื่องดื่มฮาลาลเบเกอรี่นะคะ ขนมขบเคี้ยวนะคะต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นในหมวดหมู่ในส่วนของอาหารสดและทะเลนะคะ ก็จะมีปลากุ้งกั้งปูนะคะ มีเนื้อเป็ดเนื้อไก่เนื้อวัวเนื้อหมูอาหารแช่แข็ง หมวดหมู่ผลิตภัณฑ์ของฝากเป็นสินค้าชุมชน สินค้าโอท็อปนะคะ สินค้าฮาลาลค่ะ หมวดหมู่ทัวร์และก็การท่องเที่ยวนะคะ เป็นท่องเที่ยวชุมชน กิจกรรมนำเที่ยว ทัวร์และแพ็กเกจนะคะ นวดและสปานะคะอ่ะสองวันหนึ่งคืนสามวันสองคืนนะคะ ที่พักเช่ารถเช่าเรือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมวดหมู่ในส่วนของผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปในส่วนของผักผลไม้ พืชตระกูลถั่วเนื้อสัตว์ นมข้าว หรือว่าสินค้าหมวดหมู่สินค้าเกษตรค่ะ ก็จะมีข้าวสาร ไข่ ไม้ผล ไม้ประดับ ไม้ดอก อุปกรณ์การเกษตรนะคะ เสื้อผ้า หมวดหมู่เสื้อผ้าและเครื่องประดับค่ะ ก็จะมีผ้าพื้นเมือง เสื้อผ้าผู้ชาย เสื้อผ้าผู้หญิง เสื้อผ้าเด็ก แล้วก็เครื่องประดับนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นหมวดหมู่ในส่วนของเบ็ดเตล็ดค่ะ ก็จะมีแท็กพวกสินค้าพลาสติก เครื่องครัว เครื่องเขียน กิฟต์ช็อปนะคะ ของเล่นเด็ก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องมือช่างของตกแต่งบ้านค่ะ สินค้าตามเทศกาลนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าสินค้าของเราเนี่ยควรจะอยู่ในหมวดหมู่อะไรนะคะค่ะ อันนี้เป็นคุกกี้เนาะ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของอาหารและเครื่องดื่ม โดยหมวดหมู่ย่อยหรือว่าแท็กนะคะ ก็จะเป็นประเภทเบเกอรี่นะคะแท็กตรงนี้ค่ะสามารถใส่ได้มากกว่าหนึ่งแท็กนะคะ เพื่อเพิ่มการรับรู้หรือค้นหาของผู้ซื้อหรือว่าลูกค้าของเราเองนะค่ะ เป็นอาหารฮาลาลค่ะ ใส่เพิ่มได้เลย หรือจะเป็นเพิ่มเป็นขนมขบเคี้ยวอ่ะประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดไปหน้ารายละเอียดนะคะ ทางระบบอะค่ะ เราใส่เป็นคำแนะนำเป็นกดดูรายละเอียดเป็นเป็นข้างต้นเนาะค่ะ เราใส่ให้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบใจอยากได้ปุ่มเป็นคำอื่นๆนะคะ สามารถคลิกไปที่คำว่าอื่นๆนะคะ แล้วก็ใส่ข้อความได้เลย เช่น สั่งซื้อสินค้า ตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกสีแถบของปุ่มได้ค่ะ ว่าเราจะเอาเป็นแถบสีอะไรนะคะะสมมติว่าเลือกสีเหลือง คลิกเลื่อนขึ้นไปดูค่ะ ก็จะเห็นแล้วว่า ข้อความปุ่มอะค่ะเปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นสั่งซื้อสินค้าแล้วก็ปุ่มสีเหลือง ถ้าต้องการปุ่มสีแดงก็เลือกสีแดงแล้วก็เลื่อนขึ้นมาดูนะคะ ประมาณนี้ก็จะเป็นภาพรีวิวให้เห็นเบื้องต้นก่อนค่ะ จากนั้นเมื่อกรอกข้อมูลครบแล้วทั้งในส่วนของรูปภาพนะคะ ชื่อสินค้า รายละเอียด แท็ก ปุ่มกดไปหน้ารายละเอียดนะคะ เรียบร้อย ให้คลิกคำว่าบันทึกนะคะ ปุ่มสีเขียวตรงนี้ค่ะ จากนั้นระบบจะนำท่านไปสู่รายละเอียดสินค้านะคะ เป็นส่วนที่สองที่จะกรอกข้อมูลลงไปในระบบค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพแกลเลอรี่ค่ะ รูปแรกที่เราใส่ไปแล้วก็เราสามารถใส่เพิ่มรูปภาพของเราได้โดยคลิกที่คำว่า add image ตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ choose a file ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นอัตราส่วน สี่ต่อสาม นะคะ หรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ประมาณนี้ เลือกได้นะคะ เลือกที่จะขอบ เลือกขนาดได้ค่ะ เมื่อได้ภาพที่ต้องการแล้วหรือขนาดที่ต้องการแล้ว คลิกไปที่คำว่าครอบปุ่มสีเขียวด้านบนได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกไปที่คำว่าบันทึกด้านล่างนะคะค่ะ เพิ่มอีกสักรูปเนาะ เหมือนเดิมค่ะ คลิกไปที่ Choose a File เลือกรูปภาพค่ะ ค่ะ ครอบสินค้าค่ะ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้ว คลิกไปที่คำว่าครอบด้านบนนะคะ ปุ่มสีเขียว จากนั้นคลิกไปที่คำว่าบันทึกค่ะ ก็จะได้รูปภาพนะคะ ทั้งหมด สาม รูปนะคะ ตรงนี้ค่ะ สังเกตได้ว่าจะมีลูกศรนะคะ แบบนี้สามารถสลับตำแหน่งของรูปภาพได้นะคะ โดยคลิกค้างไปที่ปุ่มนะคะ แล้วก็เลื่อน อ่า ก็จะสามารถที่จะสลับตำแหน่งนะคะของสินค้าได้นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นค่ะ จะมีเขียนคำว่าสินค้าชิ้นนี้ไม่คิดค่าขนส่ง ถ้าเกิดทางร้านค้าค่ะ ต้องการไม่คิดค่าขนส่งนะคะ หรือว่าทำโปรโมชั่นในเรื่องของส่งฟรี สามารถคลิกปุ่มตรงนี้ได้นะคะว่าส่งฟรี ทีนี้เนี่ยเมื่อลูกค้าค่ะสั่งสินค้าตัวนี้นะคะ ระบบจะไม่คิดค่าขนส่งนะคะ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ถึงจะคลิกคำว่าส่งฟรีแล้วอะค่ะ ยังไงก็ต้องใส่ตัวเลือกสินค้านะคะ ตัวเลือกสินค้าก็จะมีชื่อราคานะคะ หรือว่าทำการโปรโมชั่น เช่นราคาจาก สองร้อย ลดเหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลดเหลือ จำนวนสินค้านะคะ น้ำหนักกว้างยาวสูงนะคะ ค่ะ เรามาใส่ตัวเลือกสินค้ากันนะคะ คุกกี้เนยสด ราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะ จำนวนสินค้าก็คือจำนวนสินค้าในสต็อกของเราอะค่ะ ว่าเราจะใส่สต็อกสินค้ากี่ชิ้นนะคะ ใส่ไป ห้าสิบ ชิ้นก่อน น้ำหนักค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ กว้างยาวสูง จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยต้องใส่นะคะ สำคัญคือใส่ชื่อราคาจำนวนสินค้าแล้วก็น้ำหนักนะคะ จากนั้นกดบันทึกค่ะ ปุ่มบันทึกด้านล่างนะคะ หากเรามีตัวเลือกมากกว่า หนึ่ง ชนิดนะคะ แล้วก็กดเพิ่มได้อีกค่ะ ค่ะ เป็นคุกกี้เม็ดมะม่วง อืม ราคา จำนวนสินค้า แล้วก็น้ำหนักค่ะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มบันทึกค่ะ เหมือนเดิมเลย หากต้องการคิดราคาค่าจัดส่งอะค่ะ ให้ติ๊กออกเนาะ ติ๊กออกมาค่ะ แล้วก็ใส่ข้อมูลน้ำหนัก ใส่ข้อมูล กว้างคูณยาวคูณสูงก็ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ แต่ว่าบังคับก็คือจะเป็นชื่อราคาจำนวนสินค้าน้ำหนักนะคะ ตอนนี้ค่ะเบื้องต้นระบบเราใช้การคำนวณน้ำหนักให้อัตโนมัตินะคะคำนวณค่าจัดส่ง โดยใช้ของไปรษณีย์ไทยนะคะ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยนะคะ โดยคิดจากน้ำหนักอะค่ะที่ที่ทางทุกๆท่านใส่ไปนะคะ ทางเราจะคิดให้อัตโนมัตินะคะ เป็นค่าจัดส่งนะคะ โดยยึดของไปรษณีย์ไทยนะคะ อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทยค่ะ ถ้าไม่ต้องการที่จะคิดค่าจัดส่งให้คลิกไปที่ส่งฟรีนะคะ เมื่อลูกค้าสั่งสินค้าตัวนี้นะคะ ระบบจะไม่คำนวณค่าส่งนะคะให้ก็จะเขียนว่าส่งฟรีค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดของสินค้านะคะ สามารถใส่รายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าได้ค่ะ ถ้าเป็นอาหารและเครื่องดื่มก็จะเป็นรายละเอียดในส่วนของวันหมดอายุนะคะ ส่วนผสมปริมาณนะคะ ถ้าเป็นเครื่องประดับก็จะเป็นรายละเอียดของส่วนไซส์ ขนาด วัสดุ สี น้ำหนัก ถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านก็จะเป็นการรับประกัน ขนาดตัวเครื่องนะคะ น้ำหนัก วิธีการใช้งานนะคะ ประเทศที่ผลิตหรือว่าประเภทวัสดุนะคะ หรือจะใส่เพิ่มเติมในส่วนของ Contact นะคะ ว่าสามารถติดต่อร้านค้าได้ที่ไหน มี Contact อะไรบ้างทั้งเบอร์โทร Facebook ไลน์ นะคะ สามารถใส่ในรายละเอียดตรงนี้ได้เลยค่ะ เช่นนะคะ ใส่คำบรรยายเนาะ อ่า ปันกันคุกกี้โฮมเมด หอม กรอบ อร่อย ชิ้น พอดีคำ ใครทานก็อร่อย ไม่แต่งสี ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ทำสดใหม่ทุกออเดอร์ ประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะเลือกตัวหนานะคะ ตัวเอียงนะคะ ได้ตามความต้องการนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ เพิ่ม คอนแทค นะคะ ติดต่อร้านค้าได้ที่เบอร์ค่ะ หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี นะคะ ปันกัน โอเค ประมาณนี้ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ทั้งรูปภาพแกลเลอรี่นะคะ ตัวเลือกสินค้า อันนี้บังคับให้ใส่นะคะ แล้วก็รายละเอียดอันนี้จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เรียบร้อยแล้วก็คือกดบันทึกค่ะ ที่ปุ่มสีเขียวได้เลยค่ะ เมื่อกดบันทึกเรียบร้อยแล้วอะค่ะ จะขึ้นคำว่าบันทึกนะคะ ปุ่มบันทึกและนำขึ้นเชลฟ์นะคะ หากพ่อค้าแม่ค้าอยากให้สินค้าค่ะ แสดงนะคะในหน้าระบบหลักของของเรานะคะ ให้กดปุ่มนี้นะคะ กดปุ่มนี้ค่ะ เมื่อกดปุ่มนี้แล้วอะค่ะ ทางแอดมินจะทำการตรวจสอบเผยแพร่ข้อมูลสินค้านะคะ หรือบริการนะคะของผู้ใช้งานนะคะ เพื่อป้องกันข้อมูลปัญหาข้อมูลเท็จหรือข้อมูลไม่เหมาะสมนะคะ หากสินค้าหรือบริการได้ทำการตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วอะค่ะ แอดมินจะทำการเผยแพร่ข้อมูลไปยังส่วนกลางของระบบ Satun E-Market ค่ะนะคะคลิกได้เลย ถามว่ากดแล้วมันไปไหนนะคะ สินค้าหรือบริการของเราจะอยู่ที่เมนูสินค้าบนชั้น เพราะว่าเรากดคำว่านำขึ้นเชลฟ์เนาะ มันก็จะอยู่ในส่วนของสินค้าบนชั้นนะคะ ตรงนี้ ทีนี้ค่ะ รอการ approve นะคะ ของทางแอดมินให้ทางแอดมินตรวจสอบสินค้าของเราก่อนนะคะ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยไม่ขัดต่อนโยบายของการใช้งานระบบนะคะ status ตรงนี้ค่ะ เดิม status อะค่ะจะขึ้นคำว่า draft หรือว่าฉบับร่างนะคะ หากแอดมินได้ทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ approve สินค้านะคะ ตรงนี้อะค่ะ จะเปลี่ยน status จาก draft เป็นคำว่า approve นะคะ เราสามารถที่จะดูได้นะคะ status หากแอดมินตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว หรือใครต้องการรู้สึกว่าฉันอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลสินค้าของฉันเหลือเกิน ฉันอยากจะแก้ไขอันนี้ทำยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปที่เมนูสินค้าก็ไม่เจอถูกไหมคะ การแก้ไขข้อมูลให้คลิกไปที่สินค้าบนชั้นนะคะ จากนั้นติ๊กค่ะไปที่สินค้าที่เราต้องการจะแก้ไขข้อมูลนะคะ สังเกตด้านล่างนะคะ จะมีปุ่มว่าแก้ไขหรือว่านำออกจากชั้นนะคะ หากเราต้องการแก้ไขสินค้าแต่ไม่ต้องการนำออกจากชั้นวางในระบบของของเราอะคะให้คลิกคำว่าแก้ไข แต่ต้องการนำออกจากชั้นเลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ลูกค้าหรือบุคคลทั่วไปเนี่ยเห็นสินค้าของเราก่อนนะคะ ให้คลิกไปที่ปุ่มสีแดงว่านำออกจากชั้นค่ะ อันนี้ขออนุญาตคลิกคำว่าแก้ไขนะคะ เมื่อคลิกเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปดูในเมนูของสินค้าของฉันนะคะอ่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้ ทีนี้ข้อมูลที่เราต้องการแก้ไขอะค่ะ สังเกตมันจะมีรูปปากกาหรือดินสอตรงนี้เนาะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ให้เป็นการแก้ไขข้อมูล ให้คลิกได้เลยค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ อ่ะ ก็จะสามารถแก้ไขข้อมูลของเราได้นะคะ อันนี้ในส่วนของหน้าแรกข้อมูลเบื้องต้น อันนี้ในส่วนของรายละเอียดสินค้านะคะที่เรา ใส่ไป เรียบร้อยแล้วอะค่ะ ให้กดปุ่มบันทึกและนำขึ้นเชลฟ์ถ้าต้องการให้ทางแอดมินตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง แล้วก็เมื่อแอดมินตรวจสอบข้อมูลเสร็จอะค่ะ แอดมินก็จะทำการเผยแพร่ข้อมูลให้เรา แต่ถ้ากดปุ่มบันทึกเฉยๆอะค่ะ ข้อมูลเนี่ยมันก็ยังไม่ขึ้นในระบบนะคะ เพราะว่ามันเป็นบันทึกเหมือนบันทึกเอาไว้เฉยๆ แต่ว่ายังไม่ได้กดยังไม่ได้นำขึ้นเชลฟ์ไปยังส่วนกลางของระบบนะคะ ถ้าหาก พ่อค้าแม่ค้าค่ะอยากให้สินค้าตัวนี้เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วอะค่ะ ขึ้นไปในระบบหลักอะค่ะ ให้คลิกปุ่มบันทึกและนำขึ้นเชลฟ์นะคะ อ่า แล้วก็ไปดูค่ะที่สินค้าบนชั้นของเรา แล้วก็ดูว่าแอดมินนะคะทำการตรวจสอบหรือยังเหมือนเดิมเลยค่ะ ประมาณนี้นะ เมื่อแอดมินได้ทำการตรวจสอบข้อมูลแล้วก็กดเผยแพร่ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ status ของสินค้าของเราอะค่ะ จะสังเกตได้ว่า status จะมีการเปลี่ยนจากคำว่า draft เป็นคำว่า approve นะคะ แปลว่าสินค้าของเราอะค่ะ แสดงในระบบหน้าหลักนะคะของ Satun e-Market เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราจะมาดูนะคะสินค้าของเราที่เราทำการเพิ่มนะคะ สามารถค้นหาสินค้าของเราได้ในช่องแถบค้นหาด้านบนนะคะ อ่า ก็จะเจอนะคะสินค้าของเรา หรือจะเป็นในส่วนของเลือกหมวดหมู่นะคะ ดูตรงหมวดหมู่ตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราเพิ่มหมวดหมู่ไปในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มนะคะ อ่า นี่ค่ะ ปันกันคุกกี้โฮมเมดของเราก็จะอยู่นะคะ ในหมวดหมู่ของสินค้านะคะ และเครื่องดื่มที่เราทำการเพิ่มแท็กนะคะ ไปเมื่อกี้เนาะ คลิกเข้าไปดูในรายละเอียดนะคะ อันนี้รูปภาพที่เราเพิ่มนะคะ อืม ชื่อสินค้าค่ะ ราคานะคะ ตัวเลือกนะคะที่เราใส่ไปก็จะระบุทั้งตัวเลือก สอง ตัวเลือกที่เราใส่นะคะ แล้วก็จะมีสินค้าทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ ก็คือสต็อกของเราเองนะคะ สามารถที่จะเพิ่มลงไปในตะกร้าหรือว่ากดสั่งซื้อได้เลยค่ะ อ่า ข้อมูลจำเพาะของสินค้าค่ะที่เราใส่ไปในหน้าแรกนะคะ ในส่วนของข้อมูลนะคะ รายละเอียดของสินค้าค่ะนะคะ ก็จะมีรายละเอียดต่างๆ ติดต่อร้านค้าได้ที่ไหนนะคะ ด้านล่างอันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะคะของสินค้าตัวนี้เลยนะคะ ทางร้านค้าค่ะสามารถที่จะนำ คิว อาร์ Code หรือว่าลิงก์นะคะ ไปแปะนะคะในช่องทางของตนเองนะคะ สามารถโปรโมทสินค้าของของเราได้นะคะ เมื่อลูกค้าสแกนนะคะ หรือว่าคลิกลิงก์อะค่ะ ก็จะเจอในหน้าสินค้านี้เลยนะคะ หรืออยากโปรโมทร้านค้านะคะ คลิกเข้าไปที่ดูร้านค้าค่ะ ทีนี้ค่ะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ด้านล่าง คิว อาร์ Code ตัวนี้ค่ะ จะเป็น คิว อาร์ Code ของร้านค้านะคะ สามารถนำ คิว อาร์ Code ตรงนี้ค่ะ ไปโปรโมทประชาสัมพันธ์นะคะ ร้านค้าของตัวเองได้ หรือเป็นลิงก์ก็ได้ค่ะ กด Copy ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ข้อดีของ คิว อาร์ Code ระบบอะค่ะ สามารถที่จะเชื่อมต่อข้อมูลทั้งเป็นร้านค้านะคะ หรือเป็นลายสินค้าก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ